โอ้ยนอนางนอนางคนถึงบ้านนอ
แล้วสอบ ครับประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้องนะครับผู้ ที่ลงน้องป่าน้องเบื่อเขาเนาะครับเนาะ ถ้าเอาคักใจมองนี่แล้วนะครับคักใจแล้วอยากง่ายมองลงตะวันตกกะเรียนเชิญเลยนะครับเด้อ เอาได้ทุกมองครับในน้องเบื่อนี่นะครับ พี่น้องเข้าถาบ่คักใจมองนี่นะเบิดแล้วเหรอวะสัน กะง่ายลงไปครับในว่างใหญ่นะครับอยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ
แต่ลงซอยนี่
พี่น้องเข้าพอใจมองใดเอาได้เลยครับมื้อนี้เบิดทั้งน้องครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเข้าได้รับทราบทุกท่านนะครับที่ ลงป่านะครับที่ซื้อบัตรแล้วนะครับถ้าเอามงนี้ว่าคักใจแล้วบ่ได้แล้วเบิดบะบ่มีละว่าท่านกะอยากย้ายไปด้านทิศตะวันตกนะครับอยู่อ่างไงนะครับด้านทิศตะวันตก
โอ้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
กะเรียนเชิญพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ
ได้ผิดพูดใดใด สวดโส เอวเมยอาลังการสร้างคักดี สนองวาสนา ของไอ้แน่นะ ได้ไหมคนดีสิมีบุญบ่โดนสามีสิได้บายสี
แข่งวะ
สวรรค์ครับนา หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องกินเสียว่าเอาบุญ ยอมดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ ดอกนาคนดี โยกไว้ซ้ายไว้ครับ เฮ้ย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 
ยาได้เห็นขึ้นเลยยอด ยาก็เห็นขึ้นอยู่มันก็มี
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องกินเสียว่าเอา บุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งข้อพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
ปลาคอใหญ่คอใหญ่ก็บ่เห็นขึ้นเนาะ
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
อ๋ออยู่นอกก็น่าสิขึ้นเด้ล่ะ
ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยายี
แต่ว่าปลาอยู่สาเนี่ยก็ว่ามีอะบ่บ่อนนี่คือกันละมั้ง มี บ่ได้กินอยู่ล่ะอยู่นี่
เฮ้ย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 
มาหาปลาก็เสี่ยงหมันแล้วบ่ได้หมัน ใส่หมันแล้ว ไปอยู่สาแท้ๆอยู่ก็ถือเนื้อมา ก็ปลาไหลดีว่าบ่เห็นตัวนี้
ของแท้ของแท้ ของแท้ของจริง เฮ้ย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  ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าแกโคตรเทนะแกเทสู้แถวบ้านฉันมองสะดุดแกโคตรเทนะแกเทสู้แถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกเทจริงบอกเลยจริงนังนังจริงบอกเลยฉันก็โปรดจริงบอกเลยของแท้นะของจริง
ปลากระโดดปลาตัวนี้
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่า
ตะวันป่ามาคัก
ของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่า
ง่ายโฮมมือไว้พุ่นน้ำเด้อ บอกกรรมการเพิ่นง่ายโฮมมือไว้เพิ่นพร้อม
แค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูน่ะถีบแท้กูน่ะถีบแน่มึงต้องโดนตีนถีบหน้าเขาแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูน่ะของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเหรอมึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระโถกระโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วกระแทกปันหน้ามันก็ยกมากระแทกปันหน้ามันก็ลดมากระแทก
ปลาไป
กระชอกกระชอกกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะ นะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
นี่
ของแท้ของจริ
ตรงนี้ปลาหลายตัวนี่ระวัง
ง เฮ้ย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  แกนั่นของแกแกบอกว่าแกเป็นของแกฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่ต้องเอาตังค์สองร้อยให้ไปแกยืนดูทำสมโคตรแน่
อือฮึ
แต่ป่าทำอะไรก็ไม่รู้บอกฉันให้ฉันได้ไปดูจะได้เพลงอยู่พี่โต๊ะซามูฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าฉันน่ะของแท้เรื่องมงเรื่องเมียฉันไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบแล้วฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันคงจะได้
ฮึ
ของแท้ของแท้เด็กโคราชของแท้เด็กโคราชของแท้ ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า รอสักครู่นะฮะยายแลมรอสักครู่ ยืนดูแดดยันแปดโมงกันอีกสักหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ครับ เอาสองผลงานเพลงนี้สักก่อนนะพี่น้องเด้
ผ่านมาจังซี่ล่ะลองดู
อ
เห็นบ่มันคือต้านลมเนี่ยไง
ทีมงานคนเมาวะนี่
เฮ้ย
โอ้ยมาซ่อนตาคอย มีแต่คนบักมวน อันนี้เด็กเสิร์ฟนะเนี่ย ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้ขอฝากกับน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ มันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหน ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนนี
โอ้กระดูกนี่มัน้
บ่เห็นใจหรือ
ผืนใหญ่ครับ
อืม
เทวายากจนคนบ่
กระดงใหญ่คักเนาะ
มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนด ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้ไหม ได้ยัง
เบิ่งเอาละเด้อเด้อ พี่น้องเขาดอก โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญของเบ่งสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจคือที่ว่าอายยากจนคนบ่พอมี
โอ้ยหันแล้วหันแล้ว
ไอ จะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองเพลงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ พอพ่อแล้วเนาะ <laughs> นกเขานกเขามาแล้วเด้อ